ดึง โอ้
โอ้ยปุ่มเลยพี่น้อง
ย อ้าวมาแล้วสอง
หัวเสียบ
โอเคมา
สองตัวพี่น้อง
อือหือ มันไม่หันดีๆไม่หมุน <laughs> เชือกมันนะหมุนติวไปนะ
โอ้ วินหัวเลยวินหัวเลยพี่น้องเลย
เหม็น
ยาสีด สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง
ขนาดขี่ผ่านแล้วเนี่ย
มันนี้พามาลุ่นอยู่คลอง เถียงหน้าหน่อยครับผม นำมาหลายขิงก็เก่าพี่น้องคลองนี่ บานอะไรก็พอสองตัวละ บานละตัวสองตัวยังไข่ครับ อย่าว่าตัวกันอีกเด้อ
นั่น
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เกือบมาได้
เกือบไม่ได้
<laughs> โดดชนหูตึงเลย
ครับจังไหนก็ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจยอดำพี่น้องยอดำย่อขาวกระโปรงยกย่อพี่น้อง ก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้พี่น้อง
เอา โดดเสย
เกิดไปแล้ว ก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับผม หรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ สนอกสนใจก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับมีบริการจัดส่งให้คือกันครับ ตามย่อขาย่อบ่ได้ส่งนะครับผมมันส่งบ่ได้ครับบ่มีขนส่งได้รับครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ เมิดแล้วครับขาย่อ มาเท่าไรก็บ่พอกันครับ ต้องถาไปเอาไหม
ดึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้อง
โอ้เบา
สองตัวครับผม ปลากระโตกงามอยู่พี่น้องไหม น้ำมันก็เริ่มมา หลายขึ้นหลายขึ้นเลยพี่น้อง มันแห้งขึ้นแล้วครับผม บ่ได้เขาไปเบิ่งคลองบ้านไปแอวครับ
<laughs>
คลองนั่นกับปลาหลายขึ้นกันนะคลองนี้
ปลาหลายอยู่ ปลาแอลไม่ได้ยกนะมั้งวันนี้
<laughs> หยุดมานี่
ติดภารกิจ โอ้ย
ว่าน้ำแต่ว่าน้ำมันก็เริ่มมากครับถึงมาหมู่ว่านนะมั้งแห้งๆครับ ก็เลยมาดักคลองนี่เบิ่ง บ่คือก็สิรอไปอีกคลองอื่นจั่งซั้นนะพี่น้อง
เราไปเรื่อย
เออ เดี๋ยวน้ำมาปลาก็บ่ติดก็มีคือกันครับผมมีแต่น้ำปลาก็บ่มี
ปลาเงียบเชียบไหมบางที
มันก็มีดอกแต่มันโดนๆติดตัวหนึ่งสองตัวจั่งซั้นพี่น้อง มันบ่แตกเป็น ฝูงเป็นหยังครับ4ตัว5ตัวจั่งซั้นนะครับ แต่ละตัวสองตัวจั่งซั้นมันก็พอได้อยู่ครับ โอ
โดดแล้วโอ้
ย
โดดสูงคัก แม่ แทนที่จะโดดขึ้นเทียง
เดี๋ยว
<laughs> โดดผ่านเทียงไปเฉย ไม่โดดขึ้นเทียง
แต่ยังไคพี่น้องมาเห็นมาโดดจั่งซี้ก็ยังมีแรงยกอยู่ครับผม แค่ก็ยกขึ้นมาแล้วว่างเปล่านะครับ บรรยากาศก็ แดดเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มพี่น้องบรรยากาศ
แดดแหละ ที่เมฆมันยังมีหลาย
แต่ใครอยู่นี่ยังพอแดดอยู่ครับเนี่ย มึนหัวเลยพี่น้อง
พิษดังดีนะ
โอ้ เพิ่นฉีดยาเข้าอยู่ใกล้ๆหน่อยๆเสียงยาฉีด ขมคอโลดบาด
ลมพัดมาทางนี้ด้วย โดดแล้ว
โอ้ยไปอีกแล้ว
หมด
โอ้
ตัวเบลอเลย
เอา จั่งซี้ยังพอมีความหวังอยู่ครับเนี่ย
ไม่ไปแล้ว
โอ้
โอ้ย
ย
หมด เหลือสอง ยังโดดไปอีกไอ้ตัวนั้น <laughs> เอ้ย เห็นมันวิ่งออกจากยอเลยพูด <laughs> เป็นทางเลยอะ น้ำเป็นเส้นเลย
ไปอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นคิดว่าจะอยู่แล้วโดดเอาอีก โดดอยู่ข้างตัวคนนึง
จะมาสิโดดมาทางพี่ครับ โอ้วิ่งพี่น้องตัวนี้
ปิดหน้าดิ ปิดหน้ายังพอช่วยได้อยู่เลย
มันบ่น่ะเดี๋ยวเพิ่นก็คือสิเซาแล้วมั้ง มาฉีด
มีเสียยา
ฆ่าหญ้าตามทางตามคันคูอะพี่น้อง มึนหัวโลดบาดนี้ ก็ยังว่าถือว่าไคพี่น้องแต่ยกมายัง พ้อแทบทุกเทื่อครับแต่สิได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งอะนะ เห็นโดดเห็นหยังก็ยังถือว่าไคอยู่ครับ เอ้าว่างเปล่าซะบ่รอบนี้
โดดแล้ว
โอ้
<laughs> โดดกลางโดดเนี่ย
กระโดดไปโพ
<laughs> เอ
ดเนาะ
อ
เอา โดดไป
หนึ่งแล้ว
มาเลยพี่น้อง โอ้เอา
โอ้เอา <laughs> คือรู้ไปจัง <laughs> คือรู้ไปจังสันละ
เป็นไง
อืม โอ้ยไปแล้ว
โอ้ไปเลยพี่น้องเลย
โอ้ย
ตึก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 
ไม่ทันมันไหม โอ้โดนเก่งค่ะ
อืม
คิดว่าไม่มี
บ่โดดเลยพี่น้อง
นอนมาเลย สี่ห้าตัวสี่ห้าตัวไม่มีมาเลยนะ หนึ่ง
อุ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
โอ ยปุ่มเลยพี่น้อง
สี่ตัวไปแค่ตัวหนึ่ง
สี่ตัวครับรอบนี้
มาหาได้สี่
ดักเอาพี่น้องดักเอาครับผม ยกเลี้ยวกับบ่ได้ ตัวปลาก็งามอยู่ครับ
ช่องเส้นครึ่งเนาะ
นี่พี่น้อง
ตัวช่วย
ดักเอาทีละตัวสองตัว มันเทียกระโดดนี้
บางทีกับปฏิ
บ่ได้
ยกไปทันมันซ้ำ
มันเทียกระวางเปล่า
<laughs>
มันมาคือยังสีไข่อยู่หนองซี่ทีละซี่ตัวหาตัวสีไข่อยู่ ปลา แต่มันกับปลายังบ่ได้ชุ่มบันไดครับช่วงนี้
น้ำมันยังไม่ทันอะไร
น้ำบ่ได้มาเต็มทีครับน้ำไม่หลายหม่องนี้ก็
ยืนอยู่ไหนอะ
ยกบ่ได้พี่น้องยืนยกบ่ได้
หาหมองไม่
หาหม่องใหม่ครับ โอ้มันดิถ่วมหม่องยืนนะฮะ อยากหายไปก่อน
โดนแล้วหนึ่ง
ไปแล้วตัวหนึ่งแล้วครับ
โอ้ดึงแล้ว โอ้
เกือบ ตัวมันอยู่ไปปลายๆ
<laughs> อยู่ริมนู่นพอดี ปลาไม่ลงเพราะ ปลามันไม่ลง โดดแล้ว
โอ้
นี่ตัวหนึ่งสองตัวมาสี่
มาสี่ไปสองพี่น้อง
ตัวน้อยมาดับ
นี่ปลาใส่ตัน
<laughs>
โดดไปเลย
โดดเก่งคัก
เดี๋ยวม้วนสิพ่อปลาสอยของแข็งมันก็ม้วนสิพี่น้องมันโดดแล้วนะ แต่มันหันสิเป็นปุ่มเลยสิ่งคือพวกในคลิปก่อนๆนั่นคือสิหายากอยู่ส่วนนี้
เนี่ยนะฟุกมันมา
มันก็ได้แต่หม่องละตัวสองตัวครับข้างหน้าก็มีอยู่สองปากพี่น้องข้องเนี่ยข้างหน้า ก็ยกกันอยู่
ไม่รู้แกยังอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ว่าติดคือกันอ่ะ
ทีละตัวสองตัวบางทีก็มาหลายตัวแล้ววะ
ตัวสองตัว บางทีก็มาหลายตัวครับนี่ก็หายไป
บางทีก็ไม่มี
ทำไมเห็นมีอยู่สองปากว่างั้นนะครับผม ก็เลยได้เข้ามาอยู่ แต่อีกหมองนึงมันไกลอ่ะ
เข้าไปไกลๆกันนู่น
ไปเข้าไปน้ำเพลินครับผม
ย่านน้ำ
หากินใกล้ๆบ้านนี่ครับช่วงนี้ ก็พอได้อยู่ครับผม โตสองโต หายไปอีก
อ้าวสามพุ่นนะ
สามพี่น้องรอบนี้
โอ้ย มาหมองนี้ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> เสียงเติบ กระสีกับกระสี
สังกะสีหน่อยพี่น้องเอ้ยเถียงหน้าหน่อย
ใช่ไหม พอยกมาขายอมันจะไปทนพอดี
ย้อน8 ศอกพี่น้อง8 ศอก2 เซนครึ่งนะ ย้อนมันใหญ่
10 ศอกเอา10 ศอกมาลง
เสี่ยวเก่าสองมัน หนานะ
น่านำเอา9 ศอกมาลง
เก่าศอก2 เซนครึ่ง
ยกไหวบ่
ไหว ลงวัดยังไหวอยู่
อันนั้นมัน4 เซน
มันหนักขึ้นมันหนักพี่น้อง
มันน่าก็กัน
เอา8 ศอกแล้วมันยัง
ยังผ่านปลาอยู่
พอแห้งอยู่ของครับกำลังดี
9 ศอกบ่ไหวแล้วก็2 เซนครึ่ง
หาหม่องลงยากพี่น้อง9 ศอกบางเทียบคล้องอย่างบ่ติดนะไปลงหม่องอื่นก็ลงยาก เอา8 ศอกนี่กำลังดี
ขนาด8 ศอกยัง บางหม่องก็ลงมาได้ดิ7 ศอกก็น้อยโพดดิ
7 ศอกสิหน่อยโพด7 ศอกเอาไปพุ่นตามท้องยกพุ่นหน้าแรง
โดดแล้ว <laughs> มัวแต่ชะลอดู <laughs> มัวแต่ชะลอดูมีปลาไหมนอ ดึงแล้ว เนี่ย <laughs> ขายอสั่นตึกตึกตึกอยู่
ปลาแง่งตัวหนึ่งครับผมรอบนี้
ปลาขยงปลาขยงเริ่มมาติดเนี่ย ตัวงามอยู่นะ
ตัวเหลืองเลย ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ ตัวหนึ่งมีน้องมาตัวเดียวรอบนี้
นั่น
คึมลงคึมลงอ่ะพี่น้อง
ฝ่าขึงข้างขึงข้างเมื่อกี้
ฟ้าห้องครับ เบิ่งว่ามันสถานการณ์กัน
มาตกดอกมันตกที่อื่น
บ่ตกเป็นยังมันใหญ่มันห้องอ่ะที่จานฟ้าห้องอ่ะที่
โอ้
โอ้โห
<laughs> โดดไหม
เบิ่งโดดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้โดดพุ่งออกไป
มีปลา
ปลากระดาม
โอ้ตัวงามอยู่ครับผม โดดกลางย่อเลย
สวยอยู่เลยเก็บไป
ให้กระดามหน่อยครับ มันก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้องปลามันนี่ครับ บาดติดบาดบ่หายไปครับ แต่ว่าช่วงแรกก็ติดดีครับมาทีละโตสองตัว อันนี้คือมาก็
หายไปเลย
หายไป สักพักก็มาอีก หายไปสักพักก็มาอีกครับน้อง มันมาหายไปเลยนะ แต่มันมาบ่หลายนะครับมาสองตัวสามตัว ตัวเดียว
ทีละตัวสองตัว
มาเหือมาโดดให้เฮาเบิ่งซั่นนะฮะ
หายไปแก
หาที่ ต้องดักเอาจังซี่ครับ
อืม <laughs> โดดโดดละงี้ขึ้นไปเลย
ตัวปลากะ
งามอยู่
รุ่นนะครับผมมาทีละตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอา ปลาปากปลาคอกับพ่อนี่เห็นอยู่ ถึงแล้วนี่
สองตัวพุ่น
เกือบ
เกือบออก <laughs>
บ่ได้
เกือบบ่ออก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วบัว่ท่านครับบัวท่าน
ตึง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  นี
สองรอบ ลืมโดด มีบ่รอบนี้ เงียบแล้วมั้งย่อคือบ่ตึงบ่หยังเลย
นี่ดิ
เอ้า นี่ว่าสิบ่มีฮะ ยังเหลือค้างงานตัวหนึ่งเนี่ย
ดึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งยังมีแห้งพอมีเป็นกำลังใจให้ในการยก พอยังมีแห้งขอต่อไปพี่น้อง ถึงเลยพี่น้อง เอ้า
น้าว มาทีละตัวแล้ว
ทีละตัวพี่น้องเอา เดี๋ยวมาทีๆกันนะครับบานนี้ หลังจากที่หายไปสักพักนึง
หายไปพักใหญ่ๆ
หายพักยังก็สิมาอีกเป็นยังเสียพี่น้อง
ฟ้าไหม
ป่าคือห้องแต่เนาะบาทพี่น้องบาทเนี่ย พึมพำพึมพำเหรอ
จะมาเชียวไป
ปลาก็มาทีละตัว ปลาก็เลยมอง
ฟ้าลืมลอง
มันมืดเลยพี่น้อง
แต่มันไม่
ฝุ่นทั้งหลังยังเห็นคักครับ มืดขนาด
เนี่ย
ทางอื่นมันตกแล้วพี่น้องมันร่มเย็นๆมากนะครับ ตกบ่ย่านนะครับย่านแต่ฟ้าฮ้องนะ
อืม ย่านฟ้า
หายไปเลยพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งสองตัวก็ยังดีครับผม ทั้งคนก็มืดมากเลยครับมันฟ้าฮ้องทั้งคนเลยพี่น้อง
ฟ้ามันห้องหุ่นตกแล้วทางนู้น ทางในเมืองอะมัน
เต็มในเมืองครับ ทั้งนี้ก็คาดว่าสิสักพัก น่าสิบ่รอดละ ว่ามันเงียบกับบ่เงียบปานใดพี่น้องปลามันนี่ ยังไข่ครับ ยกสบายสบายมันบ่ฮ้อนพี่น้องบรรยากาศสบายสบายครับ ยกไปเรื่อยครับ
นั่นน่ะ
มันก็สิมาสิพี่น้อง
สองตัว
นะสองตัวครับ อาจสิบ่ได้มาเป็นปุ่มมันก็ยังไข่ครับผม
พี่มาแตกสวดๆ
เบิ่งจะเข้ากันสิกาวพี่น้องมัน ย่านฟ้าฮ้องครับผมย่านฟ้าฮ้อง บ่กล้ามันโทรศัพท์นะครับผมฟ้ามันฮ้องมันยังไง ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อครับผมพาไปรุ่นมองใดพี่น้องเขาไปคล้องใดครับผมอย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม